ได้เลยน้องเจอกัน
โอ้
เอาวะเอาวะ
EXP เป็นไงล่ะ ขึ้นรัวๆ แต่ EXP ผมได้มาร้อยล้านเพื่อนสำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไม่กดติดตาม เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้าไหนดูซิราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะถึงสักเทมาเปิดคลิปเพื่อน <laughs> อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม
Diw tv ครับผม
เย้
เอาวะ
เอาวะทุกคนครับในวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับก็จะเอานะครับผมไอ้เจ้าเบคอนนะครับเอ้ยมาฟาร์มอยู่โลกสามเพื่อนงงเวลหนึ่งมาโลกสามได้ไงงงว่า
อ่ะ ลง
the fucking งง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคือวันนี้เนี่ยเพื่อนเรามีเป้าหมายที่จะทำอะไรกันเพื่อนเพื่อนรู้ยัง
อย่างทำอะไรวะ
ก็คือเนี่ยกูอยากได้แบบ อี เอ็กซ์ พี หกสิบล้าน อี เอ็กซ์ พี อย่างเงี้ยเออมันต้องทำยังไงวะเพื่อนเห็นมึงบอกว่ามันมีอยู่มันจะได้ได้เวลไวอะ
เอาวะ ใช่ตีบอสไงเพื่อน
ตีบอสเหรอเฮ้ยมันก็
ใช่แล้ว
แล้วก็
มันมี quest อยู่รับ quest ไง
รับ quest แล้วตีบอสเหรอ
แล้วก็ตีกูนี่แหละ
เออได้เลยถ้างั้นอ่ะโอเคครับแล้วผมเนี่ยครับก็ได้เติมนะผมผลพระจากร้าน Crystal Shop นะครับทุกคนเอ้ยเรามาดูกันดีกว่านี่ผมได้ผลพระจากร้าน Crystal Shop นะครับต้องขอขอบคุณร้าน Crystal Shop ด้วยนะครับผมโอ้โหนี่ทุกคนดูผลพระนี่ผลพระของแท้เลยโอ้โหเลท่อโอ้โหเฮ้ยมึงจะมาเกทับเพื่ออะไรอ่ะเฮ้ยไหนมึงได้ผลพระจากร้านอะไรเนี่ย
Crystal Shop ครับ
โอ้โหโคตรตีเย้เคนะครับโอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์แชร์
เอาวะ
subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วต้องขอขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมเลยดีกว่านะครับผมบอกไว้เลยว่ารหัสนี้เนี่ยผมเล่นเสร็จผมแจกนะครับมีผลพระถาวรด้วยนะฮะแล้วก็ได้เรเวลแล้วก็ อี พี คูณสองแถมไปเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับโอเคใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมไป let's go man มาเพื่อนก่อนที่กูจะไปรับ quest อันนั้นอ่ะเออมึงก็ต้อง เติมคูณสองให้กูก่อนดิเออคูณสองเอ้ยหรือว่าโค้ดดีวะเอาโค้ดก่อนดีกว่าเอ้ยแต่ใช้โค้ดก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่โค้ดแป๊บนึงครับทุกคนนี่นะครับทุกคนผมใส่โค้ดทั้งหมดเนี่ยผมได้มาทั้งหมดสามชั่วโมงนะครับโอ้ยฟาร์มกระดากดำเลยทีเดียวโอเคมาเพื่อนเดี๋ยวนี้กูมีผลพาแล้วกูตีแป๊บเดียวแน่นอนว่า
ได้เลยได้เลย เพื่อน เพื่อนกูลอยได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาลอยได้เฮ้ยทำได้ไงวะ
เอาไม่สิ
เออตีคลิปดีกว่าเพื่อนเราไปตีมอนดีกว่ามาเดี๋ยวเราเนี่ยเอามอนก่อนนี้เลยเพื่อนเย้แปลงร่างว่ะนี่แปลงได้เหมือนกัน
จ้า
โอ้โหมันจะตายเลยอ่ะ
เอาเพื่อน
โอ้โหนี่ครับเออ
ทีทีนะ
ตีเข้าทีละเก้าเอาเอาน้องโอ้ เฮ้ย
เออมันไม่แชร์เหรอ
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้น้องเกินไป
ไม่นึกว่ามันจะแชร์ไง
ไม่แชร์ยังไม่ได้ add LINE ไงแชร์เนี่ยลืมรับ
อ่ะ
เออยืนตีเข้า damage เข้าเออ
<chuckles>
เข้าเพื่อ damage เข้าเข้ากูเต็มเต็มเลยโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับทุกคนด้านบนโอ้โหแล้วแม่งแบบโดดขึ้นไม่ได้คือต้องวิ่งอ่ะเออแล้ว energy กูก็จะหมดต่อยต่อยต่อยเอ้ยบายบายบัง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 ให้กูบังให้กู <laughs> เอ้ยมันเดินมันรู้ว่ามันรู้เลี่ยมหมอเอ้ยทีละก้าวอ่ะกูตีอ่ะ เพื่อนตีนิดได้ไหมอ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ เออกดผิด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 เออกดผิด
ตายนะมึงตายนะมึง
เอ้ยน้องย่างหน่อยกระทะพี่อ่ะ
เออเข้าเท่าไหร่วะ
ไม่รู้อ่ะ
เย็ดเย็ด skill จุกหลบเย็ดเย็ด
เดี๋ยวมาว่ะ
เย็ดมอนตัวแรกลำบากเลยเย็ดเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะขอตัดคลิปตอนที่ผมตีมันได้นะครับทุกคนไม่งั้นเนี่ยมียาวแน่คลิปสิบนาทีตรงนี้หมดเลย <laughs> เออไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ผมตีได้แล้วกันนะครับทุกคน
Two thousand years later.
ถึงไม่เหลือก็ตีมันไม่เข้าเฮ้ย
เอาวะเอาวะ
ยายเค ยายเคมาแล้ว fucker อุ้ยมาแล้วว่าเพื่อนอุ้ยกูได้ อี พี เอ้ยแสนแสนแสนเลยอ่ะอุ้ยขึ้นรัวๆเพื่อนอู้ได้มาแสนแสนห้าหมื่นหนึ่งพันกูต้องยืนรอเวลเด้ง
เท่าไหร่วะ อ๋อ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปตีบอสกันดีกว่านะ เออเพราะว่ามันยังแชร์ อี เอ็กซ์ พี กันได้ไงแต่นี่คือผมตีทีละตัวนี่โหผมบอกเลยว่าผมแทบตายนะครับเออบอกเลยว่าลำบากมากเออพูดถึงอัพ stat ก่อนละกัน นี่อัพ melee นะครับแล้วก็เลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนสักสิบห้าโอเค defense สิบห้าอ่าแต่ว่าแจมแมวเฮ้ยกูได้เวลมาสี่สิบสามป่ะเพื่อน
เอาวะมาเลย
เออกูแรงขึ้นแล้ว ก็น่าสงสารเลยวิ่งโคตรช้า เอาดิเพื่อนตีใกล้ตายกูจะไปจัด เออเออตีมันเออเป็นไงทุกคนครับเรามีลูกน้องนะฮะ เออเอามันเพื่อนเอามันเลย กูจะไม่ยุ่งกูจะยุ่งตอนท้ายใกล้ตายแล้วบอกกูด้วยอ้ามันเล็กกูอุ้ยหลบทัน เออกูตีตีแชร์อีพีเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ต้องตีมันตายนะเหลือนิดนึงนิดนึงก็ได้เออบอกเลยบอสเจอกูแต่เดี๋ยวก่อนขอวิ่งก่อนนี่แหละครับทุกคนความยากลำบากนะครับใครที่แบบอุ้ยเนี่ยถ้าเวลหนึ่งไปโลกสามได้นะฟาร์มกระหน่ำ <laughs> ดูไว้ ดูไว้ครับทุกคนมันไม่ได้ง่ายนะครับ
มาคนเดียวก็แตก
เออมาคนเดียวก็คือตายนะครับนี่ไงแปลงร่างต่อยต่อย damage เข้าซีซีต่อยต่อยเป็นไงล่ะเออข้ามมาเลยแล้วกันกูไม่ได้อีกบีเพื่อน
ฮะ
กูไม่ได้อีกบี
แสดงว่าสร้าง damage ไม่พอดิ
เออโอ้ย damage พอแล้วกูตีเข้าทีละสี่สิบกลับมามันธรรมดาก่อนก็ได้เพื่อน กลับมาวันธรรมดาดีกว่า เออตัวที่สองเป็นไงเป็นไงตัวที่สองชิวๆครับเลเวลมันเริ่มขึ้นยากแล้วว่ะ
เอ้ยมาว่ะ เพื่อนกูว่า มาว่า
เฮ้ยตอนนี้กูตีมึงได้แล้วนี่เฮ้ยลองไปรับ quest ไอ้หกสิบล้านที่มึงบอกไหม
ไปปะล่ะ
ไปปะล่ะไปดิอยู่รออะไรอ่ะ
ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
ขึ้นเรือไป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 เรือเซนต้าด้วยโคตรเท่
อยู่แล้วคุมทีม
เท่จัดแมนโอ้ยเรือซานตาคลอสซานตาคลอสเด้อเท่ว่ะ
ชนะน้อง
เออแม่งใส่ชุดแดงตีมซานตาคลอสด้วย เกินไปว่าเอ้ยแต่มึงต้องไปจอดไอ้ตรงท่าเรือนะกูต้องเดินขึ้นวะถ้ากูโดดขึ้นกูโดดไม่ไหว
พี่ชอบอ่ะน้อง ได้เลยน้อง หน้าสีเหลืองไอ้เหี้ย
กูไม่ได้หน้าสีเหลืองไอ้สกูหน้าสีขาวทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูครับไอ้บาสเนี่ยมันจะเห็นหน้าผมเป็นแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนเป็นพยานให้ผมผมหน้าขาวครับผมไม่ได้หน้าเหลืองเฮ้ยกูโดดไม่ได้มากูจะตาย
ขึ้นเรือดิขึ้นเรือ
โอ้โหแล้วมึงมาจอดตรงนี้เดี๋ยวขยับเรือก่อนอย่าเบคอนขับเรือเป็นนะกูบอกไว้ให้ ว่าแต่มาขับไงวะ เอ้ยโอ้เรือไม่ไปอ่ะเอ้ยโหว่าไป
ล่องครับเป็น เอาว่าเอาว่า
เป็นไงล่ะ
เอาดี
อ้าเอ้ยเอ้า
เอาดี
เอ้า
ไป
คือได้เฉยเลย ชุกคนลำบากอ่ะกูบอกให้ไอ้มัน <laughs> คนลำบากอ่ะ
ไม่มีไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้คือลำบากไปดูดิอู้ มาแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยกูมาถึงก่อนนี้แล้ว ดีใจเว้ย
เอาวะ
เดี๋ยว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 โอ้เอเนจีหมดเลย <laughs> ไอ้มัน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 ลำบากนะเว้ยใครที่แบบคิดว่าจะมันจะง่ายมันไม่ใช่เหรอเนาะ
ใช่แล้วลำบากมากเพื่อนนี่เลยตัวนี้เลย
ตัวนี้เหรอ
ใช่
นี่ไง เฮ้ยมันให้ไปฆ่าบอสอ่ะมันไม่ได้ฆ่ามึงอ่ะ
แล้วอันไหนอะฆ่ากูอะ
น่ะตัวนี้ปะตัวนี้อะไรอ่ะ Play Hunter เนี่ยไอสัตว์ Play Player Hunter เนี่ย
เอ้าเหรอ
เนี่ยมันได้ค่าเซอร์บาร์ห้าสิบล้านห้าสิบล้าน
ฆ่าดิ
ฮ่า เอ้าเอ้าโอแอร์ไลน์เอ้าเดี๋ยวออกก่อน
เอา
ออกก่อนตีละกดตายไปไอ้โง่
ได้เลยน้อง
กดตายโอ้
เจอกัน
อี เอ็กซ์พี
เอาวะเอาวะ
เป็นไงล่ะ ขึ้นรัวๆ แต่ อี เอ็กซ์ พี ผมได้มาร้อยล้านเพื่อน
มาน้อง
ร้อยล้านได้ร้อยล้านเว้ยแล้วบอกว่าห้าสิบอ๋อคูณสองป่ะคูณสอง
เยลโล่ เยลโล่ คูณสองไงมีคูณสองไงน้องอย่างโง่สิ
เออคูณสอง โอ้โหก็ว่าไปว่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอ speed คลิปตอนที่ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูว่าผมจะได้เวลเท่าไหร่นะครับไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เลเวลผมก็เด้งมาที่สามร้อยเก้านะครับคือโอ้โหเด้งโคตรรัวนะครับเดี๋ยวผมจะอัพนะสักสองร้อยนะครับยัดที่นี่นะครับแล้ว defense ขอหน่อยเถอะสามร้อย <laughs> ขอยัด defense หน่อยละกันนะครับเออแล้วก็ที่เหลือสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดผมขอยัดเป็น melee เลยละกันนะครับโอ้โห stat ตอนนี้กูพร้อมแล้วเพื่อนบอกเลยว่าอย่างนัวเอ้ยรับรับอีกป่าวะ ดูดิอ๋อยังไม่ได้เหรอโอ้โหจบแล้วเอ้ยแต่อันนี้รับได้ใช่ไหม เฮ้ย
ใช่
ดูดิว่ามันให้ตีบอสอะไรมาบอกให้กูไปตีบอสเดนดี้อะไรอะเพื่อน
ที่ก่อนไหนอันสุดท้ายอะ
ไม่รู้หกล้านหกสิบล้านเอพี
เอ่ออ๋อกระเตา
ก็เต่าเอาไปเพื่อนเราไปตีเดนดี้
ใช่ใช่ ไปไปไปนี่บอสไหน
ไหนวะ
นี่
เอ้ยยายขี้จัดการมันเพื่อน
แต่ว่ามันเป็นผลตื่นนะเว้ยระวังนะเว้ย
<laughs> ขู่กูตะกลัวเลย
อ่ะจริงๆมันผลตื่นนะเว้ย
เอาแม่งดีดิกูเปิดเอ้ยเอ้ยรับรับ damage <laughs> โคตรแรงเลยโอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนมึงฆ่ามั้งเนี่ย
อ้าว
เออบาสแอร์ไลน์ก่อนโอ้ยไอ้เคบ้าว่าทุกคนครับผมก็ต้องตีเองแล้วหลังจากนี้
ใช่
เฮ้ยตีมันเข้าไหมเนี่ย ถ้ามึงตีอีกดาบหนึ่งนี่มึงเรียบร้อยเลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่
โอ้โห ทุกคน ที่ผมอัพมาจริง <laughs> ผมอัพมาจริงหรือเปล่าวะเฮ้ยรู้สึกมันไม่แรงขึ้นเลยว่ะเพื่อน
อ่ะ
รู้สึกมันไม่ได้แรงขึ้นเลยว่ะที่กูอัพมาเนี่ยทุกคนครับเราต้องได้ quest นี้ไม่ได้ quest นี้ผมร้องไห้เลย
ไม่ได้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 ทีหนึ่ง
เออได้ทีนึง <laughs> กูว่าอยู่เรื่องมันเหลือเยอะอันนี้น้อยแล้วใช่ไหม
ไปก็ได้ทีหนึ่ง หมัด อืมหมัดกูแรงกว่าดาบมันตอนนั้นมาตเตอรี่มันเยอะมันตันแล้วอะ
โอเคปึ๊บนี่ไงนี่ไงมันเจ็บเพื่อนมันเจ็บนี่ไงนี่ไง
เอาวะเอาวะเอาวะ
เป็นไง
เออแล้วก็แตก
กูเก่งสุดในยุคนี้แล้วกูบอกแล้วไง
เพื่อนมันใกล้แล้วเพื่อนมันเหลือแบบติ่งติ่งแล้วนะติ่งติ่งอะ
ไอ้ยผลตื่นไงติ่งก็ติ่งเลย
อันติใส่ทีนึงก็เรียบร้อย
อ๋อกวนติดใส่มัน
มันอันติใส่มึงอะ
<laughs> รอเฮียเลยตายห่าตายโหงเลยกูดูทรงเฮ้ยมันต้องใช้ฮาคิ
สกิล ได้เหรอ
อย่าลืม มาผลตื่น มาแล้วมาผลโลเกีย
เออ แล้วเอาไง
แล้วกูจะตีมันยังไง คำถาม
นั่นน่ะสิ
ไอ้ขอของมาสักตัวก่อนนี้ดิ
เอามันไหนอะ
หมอนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไอ้จระเข้ที่แม่งทำกูกลัวกูต้องเอามันให้ได้เพื่อนทีนึงเออสวย ทำกูกลัวเขาหาทำกูกลัวทำกูกลัวนี่เป็นไง
เอ้ยไอ้ยชิวอ่ะไหวชิวอ่ะ
ชิวเกินชิวเกินเดี๋ยวเคสได้มาเวลเดียวไปเถอะ เฮ้ยเพื่อนมึงว่า quest นั้นเราจะรับได้ยังวะ
น่าจะได้แล้วล่ะ
ละลาละลาเอ้ยกล่องข้างหน้าไอ้บาสไอ้เหี้ย โอ้โหทุกคนดูว่าดีมันมีเงินเป็นสิบล้านแล้วมันยังมาเก็บของผมเนี่ย ปึ๊บเฮ้ยไหนค่ามึงเฮ้ยคือหลอมๆเลยกูบอกให้นะสิบล้าน อี เอ็กซ์ พี หรือ นี่นี่นี่รีเลยเพื่อน รีเลยเพื่อน เอ
เอ้ย้อ่ะ
ย อ่ะเป็นไงได้เลเวลอีกแล้วทุกคนครับอีกหนึ่งร้อยล้าน ก็เป็นสองร้อยล้านแล้วป่ะวะ
ใช่แล้วต่อ
ตอนสองร้อยล้านแล้วนะครับสำหรับภารกิจนี้ตอนแรกว่าจะทำสักหกสิบล้านก็คือเวนะแต่มันยากเกินไปนะครับผมไม่มีโลเกียเลยตีมันไม่เข้าด้วยแล้วก็ตีไปอีกตัวเป็นสองร้อยล้านแล้วเอาว่ะเอ้ยมันมันชิวไปเดี๋ยวผมขออนุญาต speed อีกสัก speed หนึ่งนะครับทุกคนโอเคไปรอกันครับผม โอเคทุกคนครับเลเวลผมก็มาจบอยู่ที่สามร้อยแปดสิบสองนะครับโอเคก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะอีกสองร้อยสิบเก้านี่เอ้ยผมขอเอาหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ยนะครับยัดไปที่นี่เอ้ยเลือดนะครับแล้วก็เอาเป็นหนึ่งร้อยนะครับผมยัดไปที่นี่โอเค เอ้ยจัดว่าเด็ดนะครับคือถ้าผมรับตีไอ้บัสอีกสักทีนึงเนี่ยนะครับเลเวลผมก็น่าจะสี่ร้อยนะแต่ว่ามันต้อง quest ประมาณสิบนาทีนะครับถึงใช้ได้ทีนึงนะครับผมเออสิบถึงสิบห้านาทีก็ถือว่าไวนะเราเนี่ยยืนปั๊มเวลนะครับให้ได้ประมาณห้าร้อยเนาะแล้วก็กลับไปฟาร์มโลกแรกซะ <laughs> หรือว่าฟาร์มนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะพูดถึงเนาะอืม
ใช่
ฟาร์มไปสักเวลเจ็ดร้อยแล้วไปโลกสองแล้วก็ฟาร์มโลกสองเพราะว่ามันจะง่ายกว่ามั้งแหละไม่รู้อ่ะโอเคแต่พูดถึงเนี่ยทุกคนบิ๊กมัมเนี่ยเราตีเข้านะครับพูดถึงเราไปตีบิ๊กมัมกันดีกว่า
ถ้าไม่หยุดอะ เอาวะ
เออหลบได้ยังไง
เอาวะเอาวะพิวว่าตอนนี้เขามากับความพิวว่ะ
เออยังไง อ่ะยังไง
เอาวะ
เออมันต้อง
เอาวะ
skill แน่ๆมึงรับดิเอ้ย
เอาวะ เอ้ย อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยแต่มันใกล้ตายแล้วเพื่อนความสำเร็จเรา
ใช่ เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออว่าดีขึ้นรอบนี้ขึ้นโอ้
เรียบร้อย เห็นนะบอกแล้ว damage ไม่พอไง
ได้อีกสิบ เออได้อีกสิบสอง candy อุ้ย mastery กูขึ้นร้อยยี่สิบห้าเลยอะ แม่งขึ้นมาเป็น wave เลยอะ
เอาว่า ร้อยยี่สิบห้า
<laughs> ไปนะครับมุ่งหน้าไปนะครับผมด้านหน้าบอกเลยนะครับรหัสนี้มีพาร์ทถาวรให้แล้วก็แถมเรเวลกับคูณสองให้คุณนะครับผมไปจำนวนประมาณสองชั่วโมงแล้วถ้าตีนะประมาณสองชั่วโมงนะครับแล้วก็เวลสามร้อยแปดสิบสี่นะครับสามารถเอาไปปั้นต่อได้สบายเลยนะเพราะมีผลพระฟาร์มง่ายด้วยก็มันน่าจะตอนนี้น่าอยู่ประมาณเกาะอะไรวะเพื่อนแมกมา <laughs> เกาะดีแห่งปีเกาะแมกมาแล้วลองสุ่มนะครับเพราะมันน่าจะใช้ไม่เยอะหรอกนะครับผมปรึบอ่าเรียบร้อยนะครับผมเงินไม่พอมาใช้แปดหมื่นนะครับช่างมันแล้วกัน
อืม นี่กล่องนี่กล่อง
ฮะ เฮ้ยกล่องทอง ได้มาห้าพันเพื่อนไม่พอช่างมันเถอะไม่เป็นไร นะครับเออก็ไม่ไม่น่ามีของแถมติดไปแล้วมีแค่ผลพระนะครับแล้วก็เลเวลสามร้อยสิบสี่นะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครกดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนก็ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ก็ คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับไม่ต้องบอกนะพี่แม่ก๊อฟคนดูคนนี้คนนั้นนะครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยนะครับได้ทำการขออ้นแล้วผมบอกเออเนี่ยเดี๋ยวขอลองไอคอนเทนต์นี้หน่อยนะเพราะผมรู้จักกับอ้นนะครับทุกคนถ้าใครติดตามผมมานานเนี่ยจะรู้นะครับผมโอเคก็จะดราม่า เด้ออย่าดราม่านะครับโอเคไปแล้วทุกคนครับเจอกันอุ้ยสองร้อยล้าน อี พี วันนี้หลอมๆมาแล้วก็ได้จากบิ๊กมัมบิชิลไปทุกคนเจอกันครับผม